สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับและผมเชื่อว่าการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยคือความสำคัญของทั้งประเทศไทยด้วยในสายตาชาวโลกด้วย และนี่เป็นการสัมภาษณ์พิเศษจริงๆนะครับจากทางด้านของผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณยุทธศักดิ์ สุภสรกับการเปิดประเทศในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนตอนนี้เขาตั้งตารอคอยกันมากนะครับเรื่องการเปิดประเทศ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับมุมมองของททท.ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญไหมครับสำหรับประเทศไทย
ผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการต่อเนื่องนะฮะถ้าคุณบัญชาจำได้ว่าท่านนายกเนี่ยเคยพูดตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยในวันที่ 16 มิถุนายน
ครับ
เรื่องการตั้งเป้าในการเปิดประเทศนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ค่อยๆเปิดทยอยเปิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเราสามารถเปิดในส่วนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ใช่ครับ
นะครับหลังจากนั้นวันที่ 15 กรกฎาคมเราก็สามารถเปิดในส่วนของสมุยพลัส
ครับ
นะครับก็เกิดการเชื่อมโยงหมู่เกาะทะเลใต้เข้าด้วยกันไม่ว่าจะไปเที่ยวที่เกาะสมุยเกาะพะงันหรือเกาะเต่านะครับและล่าสุดวันที่ 16 สิงหาคมนะก็สามารถเปิดได้อีก
ครับ
2 พื้นที่
อืม
นะครับก็คือในส่วนของกระบี่แล้วก็พังงาถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่เกาะก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยเราลดวันกักตัวจากเดิม 44 วันเนี่ยเหลือแค่ 7 วัน
ใช่ครับ
นะครับและเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมท่านนายกก็ประกาศนะครับว่า 1 พฤศจิกายนจะประกาศในการจะเปิดประเทศนะครับก็โดยเข้ามาฉีดวัคซีนครบโดสมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำก็ไม่ได้กักตัวนั้นผมถือว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นก้าวย่างสำคัญแล้วพูดง่ายๆว่าอาจจะมองอย่างหนึ่งก็คือเป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนคนไทยในการที่เราเอาชนะสถานการณ์โควิดได้ระดับหนึ่ง
อืม อ๋อ
นะครับจนนำไปสู่การเปิดประเทศอย่างที่ท่านนายกได้พูดไว้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วถือว่ามันเป็นทั้งความท้าทายและเป็นประวัติศาสตร์ของคนไทยทั้งประเทศแน่นอนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับทีนี้ถ้าเรามองจากคนจากต่างชาติจะเข้ามาเขาจะมองว่าความพร้อมครั้งนี้ประเทศไทยนั้นถือว่ามีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนครับ
คือประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในความสนใจนะครับตั้งแต่เราเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาซึ่ง สังเกตดูไม่มีใครทำนะฮะ
ใช่ครับ
นักท่องเที่ยวเราอาจจะไม่ได้เข้าเป้าอย่างที่เราอยากจะเห็นนะครับอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสัก
อืม
4-5 หมื่นคนไม่ได้เกินจากนั้นตั้งแต่ที่เราตั้งเป้าว่าแสนคนแต่ทุกคนมาแล้วทุกคนมีความสุขนั่นล่าสุดอย่างเห็นคุณรัสเซลโคก็พูดโอ้
อาใช่
นะฮะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ดีมากเลยนั่นแค่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็น
ครับ อ๋อ
นะครับแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะ
อืม
นะครับได้เรียนรู้อะไรจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่เกิดขึ้น
อะฮะ
นะเรียนรู้ในสิ่งที่สร้างความมั่นใจ
ครับ
ไม่เฉพาะในส่วนของท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะมันเป็นความมั่นใจในส่วนของท่องเที่ยวคนไทยด้วยเช่นกันนะครับ
อ๋อ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าในช่วงดำเนินการในช่วงของแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมาปั๊บในเมตาผู้ติดเชื้อจากกระบวนการในการเอาคนต่างชาติเข้ามาเนี่ย
อะฮะ
แค่ 0.3%
อืม
นะครับจนสามารถจะเรียนว่าจากหลักฐานดังกล่าวเนี่ยสามารถบอกได้ว่าไม่มีการติดเชื้อจากคนต่างชาติไปที่คนไทยและไม่มีการติดเชื้อจากคนไทยไปที่คนต่างชาตินะครับด้วยนัยยะแบบนี้
อืม อ๋อ ครับ
พอท่านนายกประกาศวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยผมคิดว่าเป็นความมั่นใจเป็นความท้าทายระดับหนึ่งและคนต่างชาติก็เห็นว่าอ้าวละก็ดำเนินการแซนด์บ็อกซ์มาแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ย
อะฮะ ครับ อือฮึ
ก็มองในมุมกว้างเพิ่มมากขึ้นนะครับด้วยกระบวนการที่มีความรัดกุมเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ย
อือฮึ ครับ
นะครับเป็นที่จับตาแน่นอนครับ
ครับเพราะฉะนั้นจาก1พฤศจิกายนจะเปิดประเทศแล้วเนี่ยนะฮะ จาก8เดือนแรกมีนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณร่วมๆ80,000เศษท่านผู้ว่ามองยังไงครับสำหรับ2เดือนที่เหลือแล้วก็เป้าทั้งปีนี้ครับ
คือเรามองนี้นะฮะอันแรกก่อนนะครับการที่ท่านนายกประกาศนะครับวันที่1พฤศจิกายนเราจะเปิดประเทศเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่าในเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
อา
นะครับหลังจากนี้คงมองไปข้างหน้าแต่การมองเข้าไปเนี่ยคงไม่ได้มองแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นแต่เรามองทั้งไตรมาส
ครับ
4 ของปีนี้มองไปจนถึงไตรมาสแรกของปีหน้า
อ๋อ
เพราะพวกนี้มันเป็นซีซั่นของการท่องเที่ยวนะครับโดยที่ไม่ถูกแบ่งดูว่าเป็นปีปฏิทินหรือยังไง
ครับ ครับ
ททท.มองว่ามันขึ้นอยู่กับประเทศที่เราจะประกาศประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนอกจากนี้มันยังขึ้นอยู่กับว่าประเทศต้นทางเนี่ย
เออ
เขามีนโยบายให้คนออกนอกประเทศหรือไม่อย่างไร
อ๋อครับ
นะครับเพราะบางประเทศเองอย่างเช่นเพื่อนเก่าเรานะครับประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าทางการจีนก็ยังไม่อนุญาตให้คนจีนเนี่ยออกนอกประเทศถ้าไม่มีความจำเป็น
อือฮึ อ๋อ
นะครับดังนั้นใครที่เดินทางมากลับไปต้องกักตัวนะครับหลายประเทศมาประเทศไทยก็ต้องกักตัวแต่การที่ประเทศไทยมีความกล้าหาญ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ซึ่งในย่านหนึ่งคือหมายถึงว่าเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ครับ
นะครับเขาก็จะเริ่มที่จะผ่อนคลายแล้วล่ะตัวอย่างอย่างประเทศอังกฤษเป็นต้นเขาก็ปลดเราออกจากประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศสีแดงนะครับ
อังกฤษอา ใช่ครับอา
ดังนั้นเนี่ยเราก็น่าจะเห็นแนวโน้มการเดินทางเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
มันจะเคยเป็นหลักหมื่นแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มเป็นหลักแสนแต่สิ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือว่าการเพิ่มขึ้นเพิ่มแน่นอน
ครับ
เราอยากเห็นลักษณะที่เป็น exponential curve ที่เพิ่มมากขึ้นแต่คงไม่ได้เพิ่มขึ้นมาแบบโอ้โหเยอะมาทีเดียวอย่างนั้นคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนั้นมันเป็นเรื่องของการค่อยๆสร้างความมั่นใจมันเป็นค่อยๆเรื่องของการที่จะทำให้ประเทศที่เขาจะส่งนักท่องเที่ยวมาให้เราเนี่ยมีความมั่นใจว่าเมื่อเดินทางมาประเทศไทยแล้วเนี่ย
อ๋อ เยอะ ครับ ครับ อะฮะ
จะปลอดภัยเมื่อเดินทางกลับประเทศเขาครับ
ถ้าอย่างนั้นท่านผู้ว่าอาจจะมีตัวเลขอยู่ในใจคร่าวๆสำหรับปีหน้า ว่าต่างชาติจะประมาณเท่าไร
ตัวเลขในใจเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็บริหารความเสี่ยงนะครับเพราะเราเคยประมาณการตัวเลขไปแล้วแล้วพอพูดไปปุ๊บเนี่ยตัวเลขมันจะเป็นเจ้านายเรานะครับถ้าเกิดอย่างนั้น
ครับ
<laughs> ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราทำเป็น3 scenario นะครับ scenario ที่ดีที่สุดเนี่ยประมาณสักประมาณ18ล้านคน
อ๋อครับ ครับอืม
นะครับส่วน18ล้านคนถามว่าเยอะไหมถ้าเทียบกับปี62ตอนนั้นมีคนเข้ามาประมาณสัก 39.8 ล้านคนกับ40 ล้านคน
ใช่ครับ
นะครับ ถ้ากรณีที่เป็น base case เราคิดว่าน่าจะเห็นประมาณสัก15ล้านคน
อ๋อ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่เป็น worst case จริงเนี่ยผมยังคิดว่ามั่นใจว่าประมาณสัก10ล้านคนก็น่าจะได้เห็น
โอ
ดังนั้นเนี่ย้เรามองข้ามช็อตไปเหมือนกันว่าเอาละเมื่อบานจุดต่ำสุดไปแล้วเนี่ย
ครับ
ปีหน้าจะค่อยๆเติบโตมา
อะฮะ
สิ่งที่เรามองคือมองรายได้
ครับอืม
นะปีหน้าปี65เราตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นขอรายได้กลับมาครึ่งหนึ่ง
อือฮึ
นะครับที่เคยทำได้ในปี62ได้ไหม
อ๋อ
นะส่วนปี66เนี่ยเราอยากได้ประมาณสัก
อะฮะ
80% ของรายได้ที่เราเคยทำได้ในปี
62 อืม
62 แต่ด้วยคนที่น้อยลงครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อนี่ผมคิดว่าตรงนี้เป็นความท้าทายนะฮะเพราะนี่เนี่ยผมทุกอย่างว่าเราต้องการเห็นการเพิ่มขึ้นในเชิงคุณภาพเราต้องการเอานักเที่ยวคุณภาพเข้ามา
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับแต่กระบวนการทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการที่ท่านนายกประกาศเนี่ยนะครับว่าเราจะเปิดประเทศวันที่1พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับก็เป็นเป้าที่ท้าทายถ้าจับอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกก็คือว่าเอาละจำนวนนักท่องเที่ยวเท่านี้แต่ขอให้ใช้จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าดูอย่างนี้แล้วมันต้องใช้ยุทธศาสตร์หรือวิธีหลายอย่างแน่ถ้าดูจากฝั่งของเราจะไปเป้านั้นได้ยุทธศาสตร์ทททคืออะไรครับ
คือยุทธศาสตร์จริงๆเนี่ยเราใช้คำว่า value
อา
over volume
อาครับ
นะครับ ถามว่า value เนี่ยหมายถึงเรื่องอะไรบ้าง value เนี่ยหมายถึงเรื่องการที่จะต้องแน่นอนกลุ่มคนที่มีศักยภาพในการใช้จ่าย
ครับ
ต้องไปหาว่าปลาตัวใหญ่มันอยู่ที่ไหน
อา
นะครับยกตัวอย่างอย่างคนถ้าเกิดเดินทางประเทศไทย
อือฮึ
นะครับเป็นลักษณะที่เป็น leisure ปกตินะค่าใช้จ่ายอยู่ที่คนมาสัก
อืม
50,000 คนต่อคนต่อทริป
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดมาเพื่อการรักษาพยาบาลมาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ครับ
คนเหล่านี้นะครับยินดีที่จะจ่ายอาจจะ2เท่า นั่นหมายความว่าเราเอาคนนี้มา1คนเท่ากับที่มาเลเซีย2คน
อืม อา
ถูกไหมฮะนี่ก็อาจจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราคิดไว้
อาครับ ครับ
อันที่2ถ้าเกิดเป็นการ value ในมิติของการสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าแตกต่างตรงนี้แหละครับ
อา
เขายินดีจ่าย เป็นประสบการณ์ที่เหนือจากราคา
อืม ครับ
ถ้าพูดง่ายๆก็ต้องไปหาปลาพวกนี้ให้เจอนะครับว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับนั้นแต่สำคัญที่สุดเราอาจจะหาลูกค้าเจอเราอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างด้วยเช่นกัน
อ๋อ อะฮะ อืม ครับอืม
นะครับจากเดิมททท.เองนะครับพยายามเอาคนเข้ามาแต่จากนี้ไปปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าเราต้องพยายามจะตอบโจทย์
อะฮะ อา
เรารู้ว่าลูกค้าจะมาลูกค้าแบบนี้คือคนที่เราต้องการแต่จากนี้เนี่ยนะครับเราจะตอบโจทย์เขายังไงเพื่อให้เข้ามาประเทศไทย
อืม อะฮะ
แล้วให้เกิด value ขึ้นในประเทศไทยครับนี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเกิดขึ้น
อืม ดูจากนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ว่าคิดว่าคือมันก็ต้องดูจากประเทศต้นทางที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
ยุทธศาสตร์ที่เราจะให้แต่ละสำนักงานของภูมิภาคของเราเนี่ยดึงคนเข้ามาตามแนวคิดอย่างนี้ฮะจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมคิดว่าทุกพื้นที่เนี่ย
อืม
จะต้องทำการตลาดผมคิดว่าคงไม่ใช่การตลาดก็เรื่องของ segmentation มากขึ้น
ครับอืม
เราบอกเราต้องเลิกใช้กลยุทธ์การตลาดแบบพาราเซตามอลแล้วล่ะปวดหัวปวดท้องปวดฟันก็ทำเหมือนกันหมดมันก็ไม่ใช่
ครับ
อันแรกต้องเจอหาก่อนว่าลูกค้าที่เราต้องการคือใคร
ครับ
ซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละสำนักงานเนี่ยจะมีความแตกต่างกันถึงแม้ว่าในจีนเรามี5สำนักงาน
อืม
ก็แตกต่างกัน
อาถูกอา
นะครับหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยก็หา solution ที่เจอเขา
อือฮึ ครับ
ตอบโจทย์แบบไหน
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยในแง่สำนักงานจะต้องพูดง่ายมันต้องเกิด paradigm shift เหมือนกันนะครับ paradigm shift ที่ว่าจากเดิมที่
อ๋อ
make and sell เรามีของบอกเอาไปขาย
ครับ
เขาอยากได้ไม่ได้ไม่ต้องไร
อะฮะ
นะครับถ้าเขาไม่อยากได้ก็ต่อราคาลง
อา
นะครับอันนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะนะครับนั้นต่อไปนี้เขาต้องเปลี่ยนจาก
อ๋อ ครับ
make and sell เนี่ย
อือฮึ
เป็น sense and response ซะก่อน
อ๋อครับอือฮึ
นะครับพอ sense and response ปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
ผมว่างานมันน่าจะไม่หนักเท่าเดิมนะครับ
อือฮึครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของ less for more แล้วล่ะ
ครับอืม
นะครับนั่นผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกสำนักงานจะต้องเริ่มคิดและต้องเริ่มไปหา
อะฮะ
แล้วต้องสามารถจะใช้ข้อมูลที่มีอยู่นะครับเพื่อตอบโจทย์นั้นถึงบอกว่าการตอบโจทย์เนี่ยความต้องการตอบโจทย์ในเชิงนวัตกรรมด้วย
อืม อือฮึ
นะครับนั้นทุกสำนักงานก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของ
ครับ
segmentation ทำเรื่องของการที่จะหาลูกค้านะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่ต้องการเพื่อให้เขาเดินทางเข้ามาเพื่อ create value ในบ้านเราให้ได้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่คือในส่วนของทททซึ่งมีทั้งแผนทั้งยุทธศาสตร์วิธีทำแล้วแต่ว่าคือการท่องเที่ยวเนี่ยมันประกอบไปด้วยโครงสร้างพื้นฐานหลายด้านด้วยพูดง่ายๆหน่วยงานอีกอื่นอีกต่างหากเรายังต้องการสนับสนุนเรายังต้องการในการทำให้หน่วยงานอื่นเนี่ยช่วยทำให้เป้าหมายนี้มันไปด้วยกันมากน้อยแค่ไหนต้องแก้ยังไงครับ
ครับ คือผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแต่ก่อนพอคนมาเยอะๆประเทศไทยเป็นประเทศที่คนอยากจะเดินทางเข้ามาปุ๊บเนี่ย
อืม อือฮึ ครับ
ทุกคนก็ สามารถทำงานผมว่าโดยพละกำลังของตัวเองได้
อะฮะ
นะครับแต่เมื่อเจอสถานการณ์โควิดเข้าไป
อะฮะ
มันกลายเป็นว่าทุกคนก็ต้องรวมกันคิดแล้วล่ะว่าจะเอายังไง
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างการเปิดประเทศเนี่ยททท.ทำคนเดียวไม่ได้
อา อา
ไปหาลูกค้ามาแต่ว่าถ้าเกิดหน่วยงานอื่นกระทรวงอื่นไม่ให้ความร่วมมือกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีออกเกณฑ์มาตรฐานในการเชื่อควบคุมโรคกระทรวงการต่างประเทศไม่อำนวยความสะดวกในการเข้าประเทศเนี่ย
อืม
ผมว่ามันทำไม่ได้แต่ได้ทุกคน
อ๋อ
synergy กันขึ้นมา
ครับ
นะครับนั้นกลไกในการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จผมยังคิดว่าเป็นเรื่องการบูรณาการก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญ
อา
นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดพูดถึงกลยุทธ์ทางการตลาดยังเห็นว่าอาจจะใช้เรื่องของ collaboration นะครับ
ครับอืม
ตอนนี้มันต้อง X เยอะๆเลย
อีกเยอะๆนะครับ
X เยอะๆเลยนะฮะ X กับทุกคนททต้อง X กับทุกคนคือเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายเพื่อไปตามทิศทางที่รัฐบาลกำหนดนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะเห็นแค่
ครับ อืม
TAT X กับทาง
ครับ
MFA นะฮะกระทรวงการต่างประเทศแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามากกว่านั้นก็ต้อง X กัน
อือฮึ ครับ
X X X ไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดในส่วนของตัวคูณทวีหรือ
อืม
multiplier แล้วมันก็ synergy พลังขึ้นมาก็ทำให้เป็นเป้าหมายตามที่รัฐบาลอยากจะเห็นครับ
ครับ สิ่งที่เราคาดหวังเลยคือการเราอยากเห็นกลับไปเห็น 40 ล้านคน กับสถานการณ์ยุทธศาสตร์แบบนี้และการเปิดประเทศของเราที่ถือว่าเร็วในอันดับต้นๆเนี่ยจะใช้เวลาอีกมากน้อยแค่ไหนฮะ
อย่างที่เรียนฮะว่าจริงๆเนี่ยอยากเห็น 40 ล้านคนมาอยากเห็น
ครับ
แต่น่าจะเป็น 40 ล้านคนที่รัฐบาลอยากจะเห็นด้วย ก็คือต้องการคนที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายคนที่มีคุณภาพนักท่องเที่ยวคุณภาพเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ อะฮะ
จริงๆที่ต้องการคาดหวังก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ครับ
เราก็คงไม่อยากจะทำปัญหาแบบเดิมๆเป็น mass tourism
อืม
แต่ว่าเราต้องการจะขยับไปในเรื่องของเขาเรียกนะฮะเป็น experience tourism มากขึ้น
ครับอืม
นะครับหรือมองที่ลูกค้าเป็นจากเดิมที่มองสถานที่เป็น product centric เอาของมาขายแต่ต่อไปมองในแง่ของ
อะฮะ
customer centric มากขึ้นแล้วก็
ครับ
collaboration อย่างที่เกิดขึ้น
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งตรงนี้มันจะเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าจะกลับไป 40 ล้าน
อือฮึ
แต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ฮะ 65 เราเอารายได้ก่อน
ครับ
รายได้ 50%
อะฮะ
66 80% ของปี 62 แต่คนกลับมาครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิด
อา
66 เราทำได้
ครับ
หมายถึงว่าคน 20 ล้านนะฮะ
อะฮะ
แล้วถ้าเกิดเราต่อยอดความสำเร็จจาก 20 ล้านคน ซึ่งรายได้ 80% ไปเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน 2 ปีเราน่าจะเห็น 40 ล้าน แต่เป็น 40 ล้านที่มีคุณภาพในการใช้จ่ายสูงนั้น
อื
มูลค่า
ม
ทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยในปี 62 ซึ่งอยู่ประมาณ 3 ล้านล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
นั้นปี 67 68 เราอาจจะเห็น double ตัวเลขที่ขึ้นไปเป็นประมาณสัก 6 ล้านล้าน
อืม
ในปี 68 ก็มีความเป็นไปได้ครับ
ครับเพราะฉะนั้น68นี่คือเป็นเป้าหมายแล้วเป็นจุดสุดท้ายจริงๆที่เราอยากจะให้เห็นไม่เกินไปกว่านั้นถูกไหมครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยมันอาจจะเกินกว่านั้นได้นะครับเพราะจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ
อืมครับ
demand และ supply ด้วย
ครับอา
จากนี้ไปเนี่ยมีการปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่
อะฮะ
นะครับนั้นทิศทางบางอย่างอาจจะต้องมีการที่อาจจะเกิดการล้มหายตายจากของ supply side บางส่วนไป แต่ว่าอันเดียวกันเนี่ยเราคงไม่ได้ปล่อย
ใช่ครับ อืม
ให้คนเหล่านั้นโดยลำพังนะครับนโยบายรัฐบาลชัดเจนว่าเราจะไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลัง
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดในการกระบวนการปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่ เราก็ต้องไปช่วยเหลือเขานะครับใครไปไม่ได้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนทิศทางก็ว่ากันไปนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราได้ท่องเที่ยวเข้ามาที่มีคุณภาพมากขึ้น
อะฮะ อืม อะฮะ
มันก็จะมี demand มากขึ้น
ครับ
มันก็จะไปเพิ่ม supply ในเชิงคุณภาพเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
สุดท้ายมันก็เข้าสมดุลใหม่ที่เป็นสมดุลที่ 40 ล้านคนและมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น อันนี้มองในมิติทางด้านทฤษฎีนะฮะ
ครับผม <laughs> มีอะไรที่มันจะทำได้เร็วกว่านั้นไหมครับถ้าดูจากปัจจัยที่เอื้อทำให้ตัวเลขมาเร็วกว่าที่คาดไว้
ผมคิดว่าตัวที่จะทำให้เขาเรียกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการจะทำให้นักเที่ยวคุณภาพเพิ่มเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมว่าอยู่ที่คนไทยฮะ
อยู่ที่คนไทยนะครับอา
เพราะจริงๆเนี่ยเอาถ้ามองดูสินค้าทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยในที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นสินค้าธรรมชาติ sea sun sand อะไรเงี้ยนะ ฮะ sea sun sand ไม่แสงสีเสียงนะ
Sea Sun Sand <laughs>
sea sun sand พวกนี้ที่ไหนก็มีแต่ของเราเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบทางลบนะครับถึงได้พูดถึงเรื่องความยั่งยืนพูดถึงเรื่องของ
ใช่ครับ อืม
BCG พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวรับผิดชอบเข้ามามากขึ้น
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เหมือนกันหมด
ครับ
แล้วถ้าบางประเทศเป็นประเทศที่เขาเพิ่งเปิดรับการท่องเที่ยวใหม่ๆเนี่ย
อืม
ทะเลเขาก็สวยกว่าธรรมชาติก็อาจจะดีกว่า
ถูกครับอืม
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
เพราะมันเป็นเรื่องของ soft side นะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะ
ใช่ครับ
อาจจะไปทะเลที่สวยกว่าก็ได้
อืม
แต่การที่มีอัธยาศัยใจดีการต้อนรับแบบคนไทย
ครับ
นะครับหรือไทยทัชในมิติของคนในมิติของสิ่งที่ออกมาในเรื่องของอาหารเนี่ย
อะฮะ อือฮึ
ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
ครับ
ถ้าเราสามารถจะเอาตัวไอ้ไทย hospitality ซึ่ง unique มากๆเนี่ยนะครับมาแปลเปลี่ยนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการดึงดูดเพื่อสร้างประสบการณ์
ครับ อืม อือฮึ
ที่มีคุณค่าและแตกต่าง ตัวนี้นะครับผมคิดว่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่จะทำให้เห็นนักท่องเที่ยวคุณภาพเร็วกว่าปี
ครับ อืม
68 ที่เราตั้งไว้
เพราะฉะนั้น Soft Power ก็จะเป็นตัวกลยุทธ์ต่อไปที่เราต้องใช้
ใช่ครับ
อย่างที่ท่านผู้ว่าพูดถึงคืออยู่ที่คนไทยนี่แหละแต่ในขณะที่คนไทยก็อาจจะมีบางกลุ่มบางส่วนที่มีความรู้สึกว่าไอ้เราก็กังวลเหลือเกินนะฮะไอ้ตัวเลขเองควบคุมได้ก็จริงนะฮะทำยังไงครับที่เราจะประสานความเข้าใจความรู้สึกที่ดีต่อกันในการให้คนไทยช่วยเหลือกันเพื่อท่องเที่ยวจะได้กลับมาได้เร็ว
คือต้องเรียนฮะว่าตอนแรกต้องเริ่มต้นจากความคิดพื้นฐานก่อนว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่ททท.นะครับมีส่วนร่วมในกระบวนการในการเปิดประเทศเนี่ย
อือฮึ
ท่านบอกเลยต้องรัดกุม
ครับ
รอบคอบ
ครับ
แต่อาจจะต้องทำในความให้มันทันเวลา
อะฮะ
เพราะถ้าช้าเกินไปเนี่ยบางทีอย่างเช่นเนี้ยอย่างท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ทำในช่วงไฮซีซั่นเนี้ย
อือฮึ
หมายถึงว่าอาจจะต้องรอไปถึงปีหน้า
โอ้ใช่อือฮึ
แต่เราเจอสถานการณ์โควิดมาเกือบ2ปีนะครับคุณชาดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผู้ประกอบการเองเนี่ย
ถูก
อดทนจะก็อดทนมามากนะครับดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราไม่ควรจะ
จริงครับ
ทิ้งโอกาสในส่วนตรงนี้ไป
อืม อืม
นะครับเรารัดกุมเรารอบคอบแต่เราขณะเดียวกันต้องช่วงชิงโอกาสให้มันทันเวลาด้วย
ครับ อะฮะ อืม
นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือว่าเราต้องเรียนนะครับว่า
อือฮึ
รัฐบาลไทยนะครับทุกคน
ครับ อือฮึ
ผู้บริหารประเทศเนี่ยมองเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ครับ
และจะไม่ยอมเด็ดขาด
อือฮึ
ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่จะต้องทำให้คนไทยต้องตกในภาวะจะต้องมีการระบาดกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่
อะฮะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราถึงพยายามบอกว่าเอาละ
อืม
นะครับค่อยๆทำ sandbox และทำให้เห็นว่ามันปลอดภัยด้วยกระบวนการแบบนี้
อือฮึ
จากนี้ค่อยขยายออกไปรับคนเข้ามาขณะเดียวกันไม่แค่นั้นนะครับ
อืม อือฮึ ครับ
ที่ท่านนายกบอกว่าประกาศปุ๊บเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะมีแผนอีกประมาณ 4-5 แผน
โอ
นี่การรองรับนะครับว่าในเรื่องของการถ้ามันเกิดระบาดขึ้นมาจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องมีเรื่องของข้อมูลข่าวสารอะไรยังไงบ้าง
้ ครับอา
นะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็อยากจะให้มั่นใจ
อ๋อ
นะครับว่าเราได้มีการคิดนะครับแล้วก็ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยเราไม่ได้เร่งรีบในการเปิดประเทศแต่ค่อยๆทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเดิมเนี่ยเราคิดว่าจะเปิด
อืม ครับ อืม
ภูเก็ตประมาณเดือน Q4 แต่ว่าทำไมไม่ลองทำดูก่อนเอาตัวอย่างความสำเร็จมาขยายนะครับดูตรงไหนที่มันเป็นจุดอ่อนเป็นจุดโหว่ทำยังไงที่จะเกิดความมั่นใจนี่คือสิ่งที่ทำมาโดยตลอด
อ๋อ อืม อืม ครับเพราะฉะนั้นคือเดินทุกอย่างมีความระมัดระวังอยู่แล้ว
ครับก็บอกระมัดระวัง
นะครับ อืม
รัดกุมรอบคอบนะครับแล้วก็แต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องให้มันทันเวลานะครับ
ครับคุณรอบคอบครับ ครับครับช่วงปลายปีนี้เราจะได้เคานต์ดาวน์กันใช่ไหมครับ
เออ จริงๆมีดำริมาแล้วนะครับรัฐบาลบอกเอ๊ะถ้าเกิดยังไงเนี่ยคือผมอยากว่าถ้าการเข้าดาวเนี่ยมันควรจะเป็นการเข้าดาวไม่ใช่ว่า
อือฮึ ครับ
เข้าดาวเพราะปลดล็อก แต่อาจจะมองว่าเป็นการเข้าดาวที่
อ๋อ
มันช่วงเวลาความสุข
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่เรียนฮะมันน่าจะผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดไปแล้วล่ะ
อือฮึ อะฮะ
นะครับแล้วรัฐบาลเองก็อยากจะให้ของขวัญกับพี่น้องประชาชนคนไทยที่ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับบอกให้อยู่กับบ้านนะครับไม่ให้ออกนอกเคหสถาน
ครับ อืม อือฮึ
ทุกคนก็ทำนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่านี่แหละนะครับคือความตั้งใจที่รัฐบาลอยากจะทำแล้วก็หวังว่า
อืม อือฮึ
นะครับเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์
อือฮึ
การระบาดจนสามารถที่ไม่เฉพาะคนต่างชาติที่เดินทางเข้ามาพี่น้องประชาชนคนไทยเองก็จะมีความมั่นใจนะครับว่าเราจะได้กลับไปใช้ชีวิตที่ใกล้เคียงกับปกติให้มากที่สุด
ครับ อา ครับ
นะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถามว่าใกล้มากที่สุดเพราะยังไงคงต้องอยู่กับโควิดไปสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะอยู่ยังไงให้เรามีความสุขเพราะยังไงเราเองคงผมว่า
<chuckles> ครับ อืม อือฮึ
สอนหลายๆอย่างสอนให้เรา
อืม
มีความอดทนสอนให้เราได้เรียนรู้นะครับ
ครับ อือฮึ
สอนให้เราอยู่กับเขาให้ได้
อะฮะ
นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ